ชื่อเบลค่ะ นางสาวปัทมาหอมรอดค่ะ จบจากคณะ Digital Art สาขา Computer Art ค่ะ ตอนนี้ทำงานฟรีแลนซ์อยู่ค่ะ จริงๆ เรียนสายศิลป์ภาษามานะคะ เรียนเป็น major ภาษาอังกฤษค่ะ เราอ่ะชอบเขียนเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้มาก แล้วก็ก่อนหน้านี้เรียนศิลปะมาก่อน คือหมายถึงว่าเราชอบทำ art เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้เราเคยไปใช้งานแอปพลิเคชันอันนึงที่เหมือนเขาให้เราเขียน story ลงไปเอง แล้วก็เขาจะมี asset ให้เป็นแบบพวก ภาพตัว character อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เอามาขยับได้มีแอนิเมชันของเขา แต่ทีเนี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่ถูกใจอ่ะ คือลองเอามาหยิบจับมาผสมอะไรเงี้ยยังไม่ถูกใจเรารู้สึกว่าอยากทำสื่อของตัวเอง อยากได้ pacing timing อะไรของตัวเอง เราก็เลยรู้สึกว่ามาเรียนมาศึกษาตรงนี้ดีกว่า จะได้รู้ไปเลยว่าทำยังไง แล้วเราทำได้ไหมอะไรเงี้ย รู้สึกโชคดีมากเหมือนกันที่เราลองทำแล้วชอบเลยก็คือวิชา Animation Studio หนึ่ง อันแรกเลยแบบว่า มันจุดประกายมากๆ เพราะว่าเราได้ลองจับ สื่อที่เราชอบด้วย เพราะว่าตอนนั้นเหมือนอาจารย์เขาใช้ Stop Motion เข้ามาช่วยอะไรเงี้ยให้เราได้ลองทำอะไรที่มัน simple มาก คือบางคนฟัง Stop Motion แล้วอาจจะตกใจว่าอุ๊ยทำใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอตั้งแต่แรกแต่จริงๆแล้วอ่ะคือที่เราใช้ก็คือเป็น Claymation เป็นดินน้ำมันให้เราแบบ ได้รู้ว่า bouncing มันเป็นยังไง ได้เรียนรู้หลักการ animate อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเราก็รู้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่า เออสำหรับเราแล้วมันโอเคนะอะไรเงี้ย เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราจะเข้ามาเรียนเราไม่มีพื้นฐานเรื่องแอนิเมชันเลยจริงๆ สุดท้ายเราก็เลยรู้สึกว่า เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทำแอนิเมชันเองได้มันก็น่าจะดีนะ เพราะว่าเราชอบเล่าเรื่องใช่ไหม ถ้าเราสามารถเล่าเรื่องผ่านภาพที่มันขยับได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับเรารู้สึกว่าการเป็น animator ต้องช่างสังเกตมากๆนะคะ แบบว่าคือเราก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเก่งขนาดนั้น แต่ว่า รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เราทำงานได้โอเคมาตลอดอะคือการสังเกต แบบเราต้องหยิบจับตรงนั้นเป็นเราต้องรู้ว่าอะไรมันทำยังไงมันจะเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยในการทำแอนิเมชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆการที่เราไม่มีสไตล์ตายตัวมันดีนะมันมีข้อดีตรงที่ว่าเราก็จะพัฒนาตลอดแล้วก็ทำงานได้หลากหลายรูปแบบ มันเหมือนเราแบบรู้จักกับคนที่ทำงานตรงนี้ด้วยเราเข้าหาเขาด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราเข้าหาเพื่อผลประโยชน์นะแต่ว่าคือเหมือนเรารู้จักกันแล้วก็เหมือนเกื้อกูลกันจริงๆอย่างที่เราบอกการทำงานตรงเนี้ยมันควรจะแบบ ทำงานเป็นทีมแล้วเวลาไปไหนไปกันอะไรเงี้ยเวลาที่คนเขาเห็นว่าเอ้ยคนนี้ทำงานได้มาช่วยกันทุ่นแรงตรงนี้ได้เขาก็จะมาเรียกเราไปทำอะไรเงี้ยอันนึงที่เราไปประกวดมามันเป็นแบบเหมือนของ artist ที่เราชอบมากๆแล้วเขาก็เหมือนทำ contest ขึ้นมาอันหนึ่งแล้วเราก็ไปร่วม แล้วทีนี้ก็คือเหมือนเขาก็เอางานเราไป repost อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนก็มาเห็นแล้วก็แบบอืมชอบสไตล์ไงเขาก็เลยมาจ้างอะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันโหมันยากมากเลยนะ การที่จะ บอกว่าอะไรมันจะเป็น spark ให้ใครอะไรเงี้ย แต่เราว่าสำคัญที่สุดก็คือเราอยากเห็นงานแบบไหน งานที่มีคุณค่าแบบไหนอะไรเงี้ย ก็ให้ลองทำมันออกมา พูดออกมาอย่างจริงใจว่าเรา อยากเห็นโลกเป็นแบบไหน แล้วเราก็จะรู้เองว่าเราอยากทำงานแบบไหนขึ้นมา